สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ รู้สึกตัวว่าแก่ไปอีกปีนึงแล้วนะคะ อะไรที่ไม่ดีไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปนะคะ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ วันเก่าคืนเก่าก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราอย่าไปจดจำนะคะ เราจดจำเฉพาะสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นอนาคตนะคะ ถ้าเราทำปัจจุบันดีนะคะ อนาคตของเราก็จะดีไปด้วยนะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทำสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองนะคะ ว่าจะทำสิ่งใดนะคะ ให้ประสบความสำเร็จ ให้เป็นไปตามที่เราหวังหรือตั้งใจนะคะ อย่าลืมนะคะว่าความสำเร็จนั้นนะคะ อยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะทำอะไรก็ขอให้เรามุ่งมั่นและตั้งใจนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกนะคะ จะล้มเหลวนะคะ แต่ก็อย่าละความพยายามนะคะ พยายามต่อไปนะคะ พยายามจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ปัญหาเอาไว้แก้นะคะ ปัญหาเอาไว้ทดสอบเรานะคะ ถ้าเรามีความพยายามและมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ปัญหานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เกินความสามารถของเราแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ เอ่อ หวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ ดิฉันก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็สำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่องของดิฉันนะคะ Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมเข้ามาติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ดิฉันพอดีว่าได้เดินทางไปอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะคะ ก็เลยนำไร่ชาพันไมล์มาฝากท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะ ไร่ชาพันไมล์นี้นะคะ อยู่ในอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงค่ะ เป็นไร่ชาที่นักท่องเที่ยวนะคะ ที่ผ่านไปทางนี้นะคะ ก็จะแวะไปเช็คอินกลางหุบเขานะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาติวิวสวยงามมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติที่เป็นเอ่อภูเขานะคะ แล้วก็อาหารแล้วก็เครื่องดื่มครบครันนะคะ ไร่ชาพันไมล์นี้นะคะ ถ้าเราไปถึงสถานที่ของไร่ชาพันไมล์นะคะ เราจะเห็นว่าเขาปลูกชาเป็นขั้นๆขั้นๆไปนะคะ เราก็เดินนะคะ จากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพื่อที่จะไปยังเอ่อ ร้านไร่ชาพันไมล์นะคะ ซึ่งอยู่ด้านบนของสถานที่แห่งนี้นะคะ พอเราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ เราจะเห็นว่าเหมือนเราเดินบนภูเขาเลยค่ะ ไร่ชาพันไมล์นะคะ นี่เราเดินมาถึงไร่ชาพันไมล์แล้วนะคะ เขาจะมีจุดเช็คอินนะคะ ให้เราเช็คอินว่าเป็นร้านชาพันไมล์นะคะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินที่อยู่ท่ามกลางภูเขา พอเราถ่ายรูปมาแล้วนะคะ วิวสวยงามมากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ ดิฉันก็เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ ก็เป็นธรรมชาติมากๆค่ะ แต่พอดีดิฉันมาก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ ถ้าดิฉันคิดว่าถ้ามาตอนเช้านะคะ ซึ่งนะคะ หมอกอากาศยังดีอยู่นะคะ โอ้โห ดิฉันว่าต้องสวยงามมากๆเลยจริงๆนะคะ แต่วันนี้นะคะ ดิฉันก็มาตอนจะประมาณเกือบๆเที่ยงนะคะก็คิดว่านะคะ ก็คงจะยังสวยงามอยู่นะคะ ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ย จะเห็นว่ามีเมฆหมอกนะคะ อยู่บนภูเขานะคะ ดิฉันก็จะถ่ายให้ทุกท่านดูนะคะ ว่าร้านชาพันไมล์ตรงนี้นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะ เราขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะ ก็จะมี ซุ้มที่เป็นดอกไม้ แล้วก็ร้านอาหาร ซึ่งด้านในนะคะ ก็จะมีร้านให้นั่งนะคะ มีจุดที่เป็นจุดไว้สำหรับถ่ายภาพนะคะดิฉันก็เดินมานะคะ แล้วก็ถ่ายนะคะ บรรยากาศรอบๆร้านชาพันไมล์เนี่ยนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ พอขึ้นมาก็จะมีหุบเขานะคะ ล้อมรอบนะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ แต่ดิฉันจะไปถ่ายรูปด้านล่างนะคะ ด้านล่างที่เขา จัดจุดให้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่เดินทางมารับประทานอาหารนะคะ ไปถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ดิฉันก็ ชวนกันไปถ่ายภาพนะคะ ปรากฏว่าดิฉันไปยืนอยู่ที่จุดถ่ายภาพนะคะ แล้วก็ใส่ส้นสูงเนี่ย ดิฉันขาสั่นเลยค่ะ ดิฉันกลัวความสูงนะคะ น่ากลัวมากถ้าใส่ รองเท้าส้นสูงนะคะ ดิฉันก็ให้ดูบรรยากาศนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้าง อันนี้คือ บริเวณที่เป็นภายในร้านนะคะ ที่ดิฉันบอกว่ามีจุดที่ไว้สำหรับถ่ายภาพด้วยนะคะ ร้านชาพันไมล์นี่นะคะ ดิฉันเห็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยี่ยมชมกันมากทีเดียวนะคะ ต่างคนต่างก็เดินทางมาร้านนี้นะคะ แต่คือ การที่เดินทางมาร้านนี้จุดที่น่าสนใจของร้านนะคะ ก็คือจุดที่เป็นจุดเช็คอินตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือจุดเช็คอินพอเราถ่ายภาพไปแล้วเห็นไหมคะ สวยมากๆเลย ถ้าเราไปนั่งนะคะ หรือว่าเราไปยืนบริเวณที่ตรงไหนสักจุดหนึ่งนะคะ บริเวณที่เขาจัดไว้สำหรับถ่ายภาพตรงนี้นะคะ เราจะถ่ายออกมาสวยมากเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การถ่ายภาพก็ต้องขึ้นอยู่กับการโพสท่าของคนที่จะ ให้เขาถ่ายภาพให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ ช่างภาพก็ควรที่จะบอกคนที่จะไปถ่ายภาพนะคะว่า ตรงนี้เป็นมุมของการถ่ายภาพนะคะ ถ่ายออกมาแล้วจะสวยจะโพสท่ายังไงนะคะ ดิฉันไม่มีความสันทัดทางด้านนี้เลยค่ะ ไปถ่ายทีไรก็ไม่สวยเลยนะคะ คนอื่นก็ถ่ายมาสวยนะคะ ร้านชาพันไมล์นี่นะคะ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลคลองทรายขาว อำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุงนะคะ เก้าสามหนึ่งแปดศูนย์ นะคะ เอ่อ เจ้าของร้านก็คือคุณเพ็ญนันชนกนวพลอย อุ้ยตยะกุลนะคะ ชื่อแล้วก็นามสกุลเนี่ย โอ้โห เป็นคนดังมากๆนะคะ ร้านชาพันไมล์นะคะ แปลกไหมคะ ชื่อชาพันไมล์นะคะ แลนด์มาร์กก็คือเป็นวิถีการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะคะ จากปัจจุบันสู่อนาคตนะคะ สุด Exclusive สื่อความหมายถึงความงดงามลงตัวใกล้ชิดธรรมชาติของขุนเขาและไร่ชา บนถนนสายโรแมนติกด้วยความรัก ความศรัทธาที่มีต่อชุมชนท้องถิ่น ส่งผ่านงานบริการในรูปแบบการท่องเที่ยว วิถีแห่งอาหารที่ยั่งยืน ด้วยวิถีแห่งวัฒนธรรม ด้วยความเป็นไทยพร้อมสู่สากลนะคะ คุณเพ็ญนันชนกนวพลอย อุ้ยตยกุลนะคะ เจ้าของร้านและเจ้าของแบรนด์แสนสวยนะคะ ด้วยแรงบันดาลใจความรักธรรมชาติรักท้องถิ่นด้วยความกลมกลืนของธรรมชาติ อาณาเขตเทือกเขาบรรทัด พัทลุง การให้ความสำคัญเรื่องวิถีแห่งอาหาร และความเป็นอยู่ด้วยอาหารรสชาติปักใต้ พื้นถิ่น เบเกอรี่ โฮมเมด กาแฟชั้นเลิศในระดับพรีเมียม คุณเพ็ญยังสื่อความหมายถึงการนำต้นชาจากเชียงรายที่มีชื่อเสียงในภาคเหนือสู่ภาคใต้ด้วยการปรับสภาพของต้นชาและในที่สุดไร่ชาของเธอก็ประสบความสำเร็จ แต่กิ่งก้านสาขาเจริญงอกงามทำให้แบรนด์ไร่ชาหนึ่งพันไมล์ของเธอ คืออีกหนึ่งความภูมิใจในนามชาวพัทลุงนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดการได้รับความช่วยเหลือความร่วมมือจากส่วนราชการส่วนท้องถิ่นเพื่อพัฒนาต้นชาให้เข้ากับภูมิประเทศภูมิอากาศในเขตอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงเพื่อความยั่งยืน การนำผลิตภัณฑ์ผลิตผลในท้องถิ่นเช่นปลาลูกเบ้ มันขี้หนูมาผสมผสานด้วยเคล็ดลับความพิถีพิถันให้เกิดเมนูอาหารแปลกใหม่เช่นเมนูสลัดปลาลูกเบ้และมันบดขี้หนูเป็นอีกหนึ่งเมนูชวนฝันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้สินค้าและผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น ด้วยแนวคิดการเคารพในชุมชนรวมถึงการสนับสนุนชุมชนเด็กๆที่ร้านจะเป็นน้องๆชาวไทยมุสลิมพื้นที่ทั้งหมดเพื่อทำหน้าที่ดูแลลูกค้าคนสำคัญทุกท่าน และในชุมชนแห่งนี้เป็นพื้นที่ชาวไทยอิสลาม หรือว่าไทยมุสลิมนะคะ ทางร้านตระหนักโดยให้ความสำคัญด้วยความเคารพจึงทำให้ร้านไม่มีเมนูที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากเนื้อหมูนะคะ จุดเช็คอินมุมถ่ายสุดปังกับบรรยากาศ พาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมอัพลงโซเชียลนะคะ กันแบบรัวๆเลยค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ครองใจคนในท้องถิ่น รวมถึงนักท่องเที่ยวภายในเวลาอันรวดเร็วนะคะ วิถี New Normal คุณเพนเธอได้ให้ความสำคัญถึงเรื่องความสะอาดสุขอนามัย พร้อมเสิร์ฟความอร่อย สู่ผู้บริโภคด้วยความเชื่อมั่น ซึ่งเธอก็เน้นย้ำ ควบคู่กับการบริการนะคะ ไร่ชาพันไมล์นะคะ เมนู signature นะคะ ก็จะมีพิซซ่าซีฟู้ดนะคะ สลัดไก่มะนาวนะคะ ส้มตำเบรกแตก ปลาหมึกไข่เค็ม สลัดปลาลูกเบ้ มันบดสูตรพิเศษทำจากมันขี้หนู ครัวซองนะคะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีผลิตภัณฑ์ ใบชาสำหรับชงดื่ม ที่เป็นผลิตภัณฑ์จากภาคใต้อำเภอกงหราโดยตรงนะคะ พิเศษสุดสำหรับลูกค้านอกจากจะเป็นจุดนัดพบแหล่งพบปะสังสรรค์ ยังพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดเลี้ยงรวมถึงพรีเวดดิ้งงาน จัดงานแต่งงานนะคะ แล้วก็งานพิธีต่างๆ ด้วยความสะดวกแล้วก็สบายนะคะ ทำเลที่ตั้งก็ตามที่ดิฉันได้บอกไว้ข้างต้นนะคะ เห็นไหมคะ ร้านชา หนึ่งพัน ไมล์นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความรักที่มีต่อธรรมชาติ การผสมผสานทางด้านความคิด การต่อยอดการดำเนินธุรกิจในยุค New Normal นะคะ รวมถึงการใส่ใจสนับสนุนการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง ทั้งรูปแบบอาหารการกินเครื่องดื่ม อย่างมีคุณภาพอีกทั้งสื่อถึงความงดงามของธรรมชาติ แห่งจังหวัดพัทลุงด้วยชื่อเสียงและความเป็นเมืองรองอันดับหนึ่งของประเทศไทย ให้เป็นที่ได้รู้จักของความเป็นแลนด์มาร์ค การกินการดื่มอย่างมีเอกลักษณ์ที่ทุกท่านไม่ควรพลาดนะคะ จากประสบการณ์การเดินทางท่องเที่ยวการได้สัมผัสวิถี แห่งอาหารเครื่องดื่มการท่องเที่ยวของแต่ละท้องถิ่น แบรนด์ไร่ชาพันไมล์คือการท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อม ท้องถิ่น การเพิ่มมูลค่าให้ชุมชนความสะอาด สุขอนามัย สูตรอาหารที่เป็นเคล็ดลับพิเศษนะคะ หรือเคล็ดลับเฉพาะนะคะ วัตถุดิบเกรดพรีเมียมนะคะ การบริการแบบอบอุ่นแบบครอบครัวนะคะ ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ความรักหรือ Love is all around ขอแนะนำเพชรเม็ดงามเจิดจรัสแห่ง อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงในนามไร่ชา พันไมล์นะคะ รับรองว่าทุกท่านจะต้องหลงรักแน่นอนค่ะ และก็อันนี้คือไร่ชาพันไมล์นะคะ ดิฉันก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมนะคะ ช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อี พี นี้ก็ ลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของไร่ชาพันไมล์นะคะ ธรรมชาติแห่งขุนเขานะคะ แล้วก็ ขอลากันไปด้วยบรรยากาศสบายๆนะคะ ไร่ชาพันไมล์ค่ะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ